ว้าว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 ท่านผู้ชมน่าทานไหมครับนี่ครับเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรคิดค้นของครัววิศวะนะครับ สามารถไปเสริมสร้างอาชีพกันได้เลย ใครอยากได้สูตรคอมเมนต์กันเข้ามารัวๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาต่อยอดทอดมันนะครับ สร้างอาชีพใหม่ ชมให้ดีนะครับอันนี้เป็นทอดมันนะครับทอดมันธรรมดาที่ผสมไว้คลิปแล้วที่ไทยให้ช่องวังพันชาแนลนะครับนี่ผมจะมาเพิ่ม น้ำพริกแกงนะครับ ขยำนะครับ อันนี้เครื่องเนี่ยปรุงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทอดมันเนี่ย ปรุงไว้เสร็จแล้วนะครับแต่ว่าจะเพิ่มน้ำพริกแกงให้เผ็ดนิดนึง คอยดูนะครับท่านผู้ชมว่าผมจะทำอะไร สามารถสร้างรายได้ได้นะครับขายได้ตามตลาดนัดนะครับผมจะทำสูตรใหม่นะครับ ยุ่งยากนิดนึงเมนูนี้แต่อร่อย รับรอง ผมว่าอร่อยนะครับแต่ยังไม่ได้ทำที จะนวดทอดมันก่อนนะครับ ผมจะเพิ่มใบกะเพราลงไปนะครับท่านผู้ชม ใบกะเพราบ้านๆ นวดให้มันเหนียวนะครับท่านผู้ชมทอดมันอ่ะ ฝาดเลย เพราะว่าเป็นของทานเล่นได้ทำเป็นกับแกล้มได้นะครับก็จะทำให้เผ็ดนิดนึง เพราะว่าถ้าทอดมันธรรมดามันไม่เผ็ดนะครับ ผมจะมาฟาดอย่างนี้แหละ มันเหนียว อ้าวละมะ โอเคได้แล้วท่านผู้ชม เนี่ยท่านผู้ชมผมจะเอามาตัดแบบนี้นะครับตัดแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวจะไปทอดนะครับไปทอดแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกขั้นตอนนึงนะครับก็ชมไปตามคลิปนะครับ ใครสนใจอยากจะทำขายหรือเสริมสร้างอาชีพนะครับหรือจะสร้างอาชีพนะครับที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์นะครับเข้ามาสอบถามนะครับสูตรนะครับของผมได้เลยนะครับ
Wow.
ไปชมกันนะครับ ใส่น้ำมันพืชท่านผู้ชม ทอดครับท่านผู้ชมทอด จะทอดไม่ให้สุกนะท่านผู้ชม ทอดแค่จัดชิ้นเฉยๆ จัดทรงนะครับ จากนั้นเราไปพักไว้แป๊บหนึ่ง มาทอดต่อนะครับ เอาพอแบบนี้พอแบบนี้พอเป็นทรงๆนะครับ คือตักแล้วไม่หักอ่ะท่านผู้ชม แต่มันไม่ค่อยจะหักหรอกปลามันเหนียวนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมทอดมันที่เราทอดแล้วนะครับแล้วก็เสียบไม้ อันนี้ไม้เล็กไปหน่อยนึง เสียบไม้นะครับ ท่านผู้ชมดูดีๆนะครับไป สร้างอาชีพได้นะครับอร่อยด้วย นะครับ แปลกไม่เหมือนใครนะครับ ทอดมันที่ไหนก็มี ส่วนวิธีการทำแท่งเนี่ยแล้วแต่นะครับจะบีบเอาก็ได้นะครับ ใช้บล็อกบีบหรือจะทำเป็นกลมแบบ กุนเชียงอะไรก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับอันนี้ผมทำเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชม นะครับเผื่อใครจะไปค้าขายตามตลาดนัดตามอะไรแบบนี้ ก็จะสามารถทำได้นะครับ โอ้โหร้อน ส่วนใครต้องการสูตรนะครับอย่าลืมนะครับ มา คอมเมนต์มานะครับอยากได้สูตรไปค้าขายบอกเลยนะครับผมก็จะ หรือว่าจะทำทานเองนะครับก็ได้นะครับผมจะบอกให้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นหัวกะทินะครับหัวกะทิ สำหรับที่ผมปรุงรสแล้วนะครับผมปรุงรสแล้วแล้วก็ จะนำไปย่างไฟต่อนะครับท่านผู้ชม
Wow.
ท่านผู้ชมก็ไปชมกันได้เลยนะครับ ส่วน ในกะทินะครับผมจะไม่บอกนะครับเพราะว่า ผมจะให้เฉพาะคนที่ต้องการทำขายโดยเฉพาะนะครับแล้วก็เขียนสูตรเขียนคอมเมนต์เข้ามาขอสูตรแค่นั้นเองนะครับไม่งั้นผมก็ไม่บอก นี่ครับ ส่วนราคาขายนั่นก็ต้องอยู่ที่วัตถุดิบนะครับ ว่าจะ ปลายังไงยังไงนะครับว่าราคาวัตถุดิบเท่าไหร่แล้วแต่จะตั้งเลยนะครับ แล้วก็มาย่างเลยครับท่านผู้ชมย่างไฟ ย่างแบบนี้นะครับ มันกลับหน่อยนึง เนี่ยครับดีกว่าไปทานซื้อลูกชิ้นไส้กรอกทานเนี่ยครับซึ่งมีสารบอแรกนะครับอันนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็ผู้ ลูกค้าก็อาจจะชอบนะครับด้วย รสชาติที่แปลกใหม่นะครับไม่เหมือนใครนะครับไม่มีใครเหมือน นี่ ส่วนเมนูชื่อเมนูผมยังไม่ได้ตั้งนะครับท่านผู้ชมตั้งให้ด้วยก็ได้นะครับ น่าทานนะครับท่านผู้ชม เหมือนไอติมเลย เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ น่าทานไหมครับท่านผู้ชมเนี่ยแบบนี้ครับสามารถเสริมสร้างอาชีพได้นะครับ ใครที่ไม่มีรายได้นะครับ อยากขายของในตลาดนัดนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามานะครับ ผม อยากจะขายอะไรอยากได้สูตรก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรนะครับ ที่ผม ทำได้บอกได้ ผมก็จะบอกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้อง ลาไปก่อนนะครับ ค่อยพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ว้าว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 ท่านผู้ชม น่าทานไหมครับ นี่ครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรคิดค้นของครัววิศวะนะครับ สามารถไปเสริมสร้างอาชีพกันได้เลย ใครอยากได้สูตรคอมเมนต์กันเข้ามารัวๆ